ภารกิจเอาข้าวมาให้น้องหมาจร
กินกิน
มีสามตัว
ไปกินไหมลูกไปกินน้ำเพื่อนคนนั้น
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่ก็เอาให้อยู่ อยู่บ้านดอนแก้ว บัดนี้ นี่อยู่นี่อยู่หน้าวัดศรีนี่ก็จะมีอยู่สามตัวพี่น้อง เอา <laughs> ไปกินแล้วเร็ว
กินเดี๋ยวหมาใหญ่สิมาลักกิน
กินเร็วๆเดี๋ยวเขาจะมาแย่ง กินกิน น้อง
แต่เบิ่งหม่องอยู่เขาดู
น้องบ่ค่อยนั่นปานใดวะ
อื
<laughs>
ม
นี่เวลายามวันเขาก็สิ สิอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง ก็เวลานอนยามคืนก็สินอน นอนอยู่ใน ในอุโมงค์นี่ว่าเถาะ <laughs> ยามคืน <laughs> ยืน <laughs> มายืนแข้งขาแลงแยงอิหยังเดี๋ยวนี้ไปกินเถอะแม่ <laughs> กินแล้วกินแล้ว กิน
อย่ามาให้เพื่อนเขานำเร็วๆ
<laughs> ก็จะบ่ค่อยหิวติ
อืม
อ้วน แต่ว่าก็บ่ได้มีแต่พวกผม
เอา
บ่ได้มีแต่พวกผมเอามาให้เด้อพี่น้อง หลายคนอยู่เพิ่น เพิ่นเอามาให้ ผู้นั้นก็เอามาแหน่ ผู้นี้ก็เอามาแหน่เนาะ <laughs> หลายคนนะครับ
รู้จักไปเล่นกับหมาใหญ่อย่าไปหมาเลยรถสิตำ
อย่าออกไปเล่นอยู่ถนนเด้อ เดี๋ยวรถสิตำเด้อ ได้ยินบ่ หือ ส่วนมากก็เป็นหมาแม่เนาะพี่น้อง ตัวแม่หมดเลยทั้งสามตัวเลย เฮ็ดจั่งใดยามใหญ่มาจั่งสิบ่มาแอ่ว
ยับมา
ออกแม่แพร่ลูกอีกบุนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> คันมีเงินก็สิพา พาไป อั่น พาไปเฮ็ดหมันอยู่ดอก ถ้ามีเงินก็ได้พี่น้อง <laughs> เอาจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดจั่งใดก็ได้ เอาเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ